สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆจากช่องส่องหวยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ นะฮะก็จะเป็นชุดผสมสูตรเนี่ยนะฮะ เป็นสูตรข้ามงวดนะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมานี้ หลักสิบนี้เดินดีมากเลยนะฮะยังไม่หลุดหลายงวดเลยนะฮะ แล้วก็จะมาปรับที่หลักหน่วยฮะ เป็นการปรับสูตรมานะฮะสูตรเป็นสูตรชุด2ตัว ปรับแบบไหนยังไงเดี๋ยวไปตามดูที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ รู้สึกว่าจะชนกับเลขดังๆด้วยนะฮะ ไปดูที่ช่องคำนวณนะครับ เดี๋ยวมาดูการคำนวณกันนะครับ เป็นชุด2ตัวครับ อันนี้ก็จะไปทั้งบนทั้งล่างนะฮะ2ตัวบน แล้วก็ล่างนะฮะ เป็นสูตรผสมนะครับ สูตรผสม ข้ามงวด ชุดนี้เป็นชุดของปรับสูตรนะฮะ ปรับจากสูตรเดิมเลยนะเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันนะฮะ ข้อมูล เป็นข้อมูลสูตรนะครับ ชุดนี้ก็ยังเป็นต้นฉบับอยู่นะฮะ เพราะว่ามีการปรับขึ้นมานี่ก็ ปรับใหม่ทำใหม่มันก็เป็นต้นฉบับเลยนะฮะ มาดูข้อมูลหลักสิบกันครับ ข้อมูลหลักสิบ ก็จะใช้หลักร้อยนะฮะ หลักร้อย ร้อยบนนะครับอันนี้ร้อยบนนะฮะ มันจะมีหลายชุดหน่อยนะร้อยบนบวกกับ หน่วยบน หน่วยบนของงวดหนึ่งนะฮะ ของงวดหนึ่ง บวกกับ ของหน่วยล่างนะฮะ หน่วยล่าง ของงวด2ครับ แล้วก็บวกด้วยคงที่1ครับอันนี้นะครับก็คือข้อมูลหลัก10นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักหน่วยกันครับ ข้อมูลหลักหน่วย นะฮะ เราจะใช้ หน่วยของ 3ตัวหน้านะฮะ ประเภทว่าอันนี้หลักหน่วยของ3ตัวหน้า ครั้งที่1แล้วก็เป็นของงวด1ด้วยนะฮะ บวกกับ หลัก10ของ3ตัวหน้า ครั้งที่2งวด1นะฮะ แล้วก็ไปบวกกับหลักร้อย ของ3ตัวหน้า ครั้งที่2งวด2ครับ แล้วก็บวกด้วยคงที่ เลข7นะ นี่อันนี้จะอาจจะไปไกลหน่อยไปถึง7นะฮะ เนี่ยก็ได้ข้อมูลสูตรไปแล้วเดี๋ยวมาดูการคำนวณกันครับแต่ก่อนจะคำนวณนี้เราก็ต้องไป เอาเลขของ ผลการออกรางวัลนะฮะ เราจะเริ่มมาจากงวดประจำวันที่16เดือน8เลยนะฮะ ผลการออกรางวัลของงวดประจำวันที่16เดือน8ครับ เลขรางวัลที่1นะครับก็คือ8 1 1 8 5 2 2ตัวท้ายก็อยู่ที่50นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็5 2 5นะครับครั้งที่2ก็คือ1 4 2ครับ แล้วก็มาดูของงวดประจำวันที่16เดือน8นะฮะ16เดือน8ครับ เลขที่ออกก็คือ9 9 4 8 6 5นะฮะ เลขท้าย2ตัวอยู่ที่6 3เลขหน้านะฮะครั้งที่1นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ6 0 2ครั้งที่2ก็คือ2 4แล้วก็7นะ แล้วก็มางวดประจำวันที่1เดือน9นะฮะเลขที่ออกก็คือ5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัวอยู่ที่3 1นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ1 3 1ครับ3ตัวหน้าครั้งที่2ก็คือ0 1แล้วก็2ครับ เดี๋ยวไปดูงวดต่อไปนะฮะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 แล้วก็16 เดือน 9นะ16 เดือน 9 ครับ16 เดือน 9 เลขที่ออกก็คือนะ0 7 4 6 4 แล้วก็6นะฮะ2ตัวท้ายก็อยู่ที่5 8นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 7 4 0นะครั้งที่2ก็คือ5 1แล้วก็2นะ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่1 เดือน 10ครับ1 เดือน 10ครับ8 7 6 9 7 8 2ตัวอยู่ที่7 7นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 8 4 3ฮะครั้งที่2ก็คือ5 3 2ครับ แล้วก็มาต่อกับงวดประจำวันที่16 เดือน 10นะ16 เดือน 10ครับ เลขที่ออกก็คือ0 5 9 6 9 6 2ตัวก็อยู่ที่61นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 9 5 5นะครับแล้วก็ครั้งที่2ก็คือ5 3 1นะฮะ แล้วก็มาดูของงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่1 เดือน 11นี่นะฮะ งวดประจำวันที่1 เดือน 11 3 4 5 8 9 8นะ2ตัวก็อยู่ที่8 7นะฮะ แล้วก็3ตัวหน้าครั้งที่1 4 4 9ครั้งที่2ก็คือ3 2 8มันยาวมากเลยนะฮะดูนะครับผลงานที่ มันจะเข้ามาไปถึงหลายงวดมากเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูการคำนวณครับ ดูข้อมูลสูตรกันก่อนนะฮะข้อมูลสูตรที่บอกว่าหลัก10นี่นะฮะ ข้อมูลหลัก10ครับ ก็คือ หลัก10เราใช้สีเขียวนะครับตามสีที่เขียนไว้เลยนะฮะ ก็คือร้อยบนนะ ร้อยบน นี่ฮะร้อยบน บวกกับหน่วยบนของงวดที่1ร้อยบน นะฮะร้อยบนนะครับร้อยนะฮะ นี่ฮะ บวกกับ หลักหน่วยบน ร้อยบนหน่วยบนนะฮะ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ไปบวกกับหน่วยล่างของงวดที่2คือแบบนี้ครับ นี่นะฮะ แล้วชุดนี้นะครับเราบวกกันแล้วเราก็จะไปวางไว้ที่หลัก10นะฮะ หลัก10ครับ อันนี้ก็คือ8บวกกับ2ได้10ครับ10บวกกับ3ได้3นะฮะก็จะไปวางที่3เลยครับหลัก10นะฮะ หลัก10วางที่3มันจะมีนะฮะก็จะบอกว่าไปบวกกับหน่วยล่างของงวดที่2แล้วก็บวกด้วยคงที่ด้วย1นะฮะ นี่นะครับหลัก10ก็จะมี2หลักด้วยกันนะครับก็คือ3กับ4นะฮะ บวกด้วย1ก็จะได้4นี่นะฮะมันก็จะมี2หลักด้วยกันนะครับ ของงวดที่1ผ่านไปก็ลองไปเทียบดูกันได้นะฮะคืองวดที่1บวกงวดที่2ไปดูผลงวดที่3ก็คืองวดนี้ฮะ งวดประจำวันที่1เดือน9เลยครับ เราใช้16เดือน8บวกกับ16เดือน8ไม่ใช่16นะอันนี้1นะฮะ แก้ไขครับเป็น1เดือน8นะฮะกับ16เดือน8ที่บวกกันหาผลของงวดประจำวันที่1เดือน9ครับมันก็จะได้นี่นะฮะ3กับ4นะครับเลขล่างมันอยู่ที่3นะหลัก10นะฮะ เรามาหางวดต่อไปกันเลยนะครับโดยที่ใช้สูตรเดิมนี่นะฮะ ก็คือ สูตรข้ามงวดนี่นะ หลักร้อย หลักสิบ หลักร้อยกับหลักหน่วยของงวดที่1บวกกับหลักหน่วยล่างของงวดที่2อย่างนี้เลยฮะ แล้วเราก็จะมาบวกกันตามนี้เลยนะฮะ วางที่หลัก10ครับ8กับ5ได้13 13บวกกับ1ได้14วางที่4เลยครับ ต่อไปอีก1แต้มตามสูตรครับ เลขคงที่นะฮะ ก็เป็น4กับ5ครับชุดนี้ครับ ได้แล้วเราก็ไปเทียบดูได้นะครับงวดที่1บวกงวดที่2ไปดูผลงวดที่3ก็คือนี่นะครับ มันมี4 6กับ5 8ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะชุดนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยนะครับงวดต่อไปเลยฮะ งวดที่1บวกงวดที่2ครับงวดที่1ก็คือหลักร้อยกับหลักร้อยกับหลัก หน่วยบนบวกกับ หน่วยล่าง แล้วก็จะไปวางที่หลัก10ครับ3กับ6ได้9ครับ9บวกกับ8ได้17วางที่7เลยครับแล้วก็ต่อไปอีก1แต้มนะฮะตามสูตรครับ ก็จะเป็น8นะครับ7กับ8ครับชุดนี้ลองไปเทียบดูครับ งวดที่1บวกงวดที่2ไปหาผลงวดที่3ก็คืองวดนี้ฮะ7กับ8นะครับมันได้7นะฮะเข้าที่7บน7ล่างเลยครับ นะฮะทั้ง2เลยนะครับ ไปต่อครับ งวดประจำวันที่ เราจะหางวดประจำวันที่16เดือน10นะฮะ งวดที่1บวก ร้อยกับ10นะฮะ แล้วก็มาบวกกับหน่วยล่าง ตามนี้เลยครับ แล้วเราก็จะไปวางที่หลัก10ครับ ชุดนี้6บวก6ได้12ครับ12บวก7ได้19วางที่9เลยครับ9ตัวหลังตัวเดียวครับแล้วก็บวกต่ออีก1แต้มนะฮะเป็น10ครับ10ก็คือ0นะฮะเป็น9กับ0นะครับ แล้วก็ไปเทียบดู9กับ0ตัวนี้ เลขที่ออกก็คือนี่นะฮะ696นะฮะแล้วก็61เนี่ยมันเป็น9นะครับเข้าที่9ครับ ต่อไปครับ มาดูงวดต่อไปเลยนะฮะเป็นหลัก ร้อยนะฮะหลักร้อยบวกกับหลัก หน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างครับ ของงวดที่1บวกงวดที่2นี่นะฮะ แล้วเราก็ไปวางที่หลัก10ครับ หลัก10นะฮะ9บวกกับ8ได้17ครับ17บวก1ได้18วางที่8เลยครับ แล้วก็ต่อไปอีก1แต้มเป็น9ครับ8กับ9แล้วก็ไปเทียบดูครับ งวดที่แล้วเนี่ยฮะงวดประจำวันที่1เดือน11เนี่ยนะฮะ8กับ9ครับมันก็จะมีนี่นะฮะ ทั้ง8ทั้ง9เลยครับเข้าทั้งคู่เลยครับเข้าบนกับล่างเลยนะฮะ มาดูงวดนี้เลยครับงวดประจำวันที่16เดือน11ฮะ จะมาตัวไหนครับ ก็คือหลักหน่วยบนร้อยบน บวกกับหน่วยบน ของงวดที่1บวกกับหน่วย ล่างของงวดที่2ครับ แล้วก็จะไปวางที่หลัก10ไปเลยนะครับ หลัก10ครับ ชุดนี้ที่หลัก10นี้ก็คือ2บวก6บวกกับ6ได้12ครับ12บวกกับ7ได้19วางที่9เลยครับ บวกต่ออีก1แต้มครับตามสูตรเนี่ยบวกคงที่นะครับเป็น10ครับ10ก็วางที่0ตัวเดียวครับ นะฮะมันจะได้9กับ0ชุดนี้นะครับ มาดูว่าเลขหลัก10นี่นะฮะไม่หลุดเลยนะครับกี่งวดแล้วนะฮะ1 2 3 4 5วันนี้งวดที่6ครับ จะมา9กับ0หรือเปล่าตัวไหนจะมาครับ แล้วก็มาเทียบดูที่หลักนี้นะฮะมันไม่มีให้เทียบแล้วนะครับเพราะว่ามันยังไม่ออกนะฮะวันที่16เดือน11นี่นะฮะ หลัก10ผ่านไปครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักหน่วยฮะ มาดูข้อมูลหลักหน่วยมันยาวมากเลยนะฮะสำหรับ สูตรนี้นะครับเข้ามาหลายงวดมันถึงได้ไกลมากเลยนะฮะ มาดูกันครับ หลักหน่วยนะครับข้อมูลหลักหน่วยนี้มันอยู่ที่ หน่วยหน้าครั้งที่1ของงวดที่1นะฮะบวกกับ10หน้างวดที่2บวกกับ10หน้า ของงวดที่1หน่วยหน้า เป็น3ตัวหน้าครั้งที่1นะฮะหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1คือตัวไหนฮะคือตัวนี้ครับ หน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกับ10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2ใช่ไหมฮะ2ตัวนี้บวกกันครับแล้วก็จะมีต่ออีกบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่2ครับ ร้อยหน้าครั้งที่2คือตัวนี้นะฮะนี่แหละครับ แล้วก็ บวกด้วยคงที่7นะเดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะไปบวกด้วยคงที่นะฮะ นี่แหละครับ ก็จะเป็น5บวกกับ4ได้9ครับ9บวกกับ2ได้11ครับ เสร็จแล้วเราไปวางที่หลักหน่วยเลยครับ หน่วยครับตัวนี้นะฮะ เป็น11นะครับ11ก็คือ1ตัวเดียวนะฮะแล้วก็บวกต่ออีก7แต้มนะฮะ ตามสูตรให้บวกคงที่นะครับอีก7ก็เป็น8นะ1กับ8นะครับชุดนี้ได้หน่วยกับ10แล้วเราไปจับคู่กันเลยครับ ชุดที่1เราจับคู่ดูนะฮะ มาตัวไหนครับนะตัวนี้ก็เป็น31นะฮะ31 38 31 38นะครับแล้วก็จะเป็น41แล้วก็48ครับ ไปเช็คผลนะครับงวดที่1บวกงวดที่2ไปดูผลงวดที่3ครับ คืองวดประจำวันที่1เดือน8นะฮะบวกกับ16เดือน8นะครับไปเช็คผลงวดประจำวันที่1เดือน9นะฮะ งวดวันที่1เดือน9นะครับเลขรางวัลที่1อยู่ที่506356แล้วก็31เลขท้าย2ตัวนะครับมันอยู่ที่31ครับ เข้าเลขล่างครับ อันนี้เข้าตรงนะฮะเข้าตรงๆด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูงวดต่อไปเลยครับงวดที่1บวกงวดที่2นะฮะ เราจะดูเอาสูตรไปดูกันนะฮะนี่นะฮะสูตรของเขาก็คือ หาหลักหน่วยนะครับก็คือเลขหลัก หน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกับ10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2ครับแล้วก็มาบวกกับ หลักหน่วยหลักร้อยนะฮะหลักร้อยของ งวดที่2ชุดนี้ บวกเสร็จแล้วก็จะไปวางที่หลักหน่วยนะฮะ2บวกกับ4ได้6ครับ6บวกกับ0ได้6วางที่6เลยครับ ต่อไปอีก7แต้มนะฮะตาม บวกเลขของที่7นะครับก็เป็น13นะวางที่3นะครับ เสร็จแล้วเรามาจับคู่กันเลยนะครับชุดนี้นะฮะ ได้หลัก10หลักหน่วยเสร็จแล้วจับคู่เลยครับ ก็จะเป็น46ครับ นะแล้วก็43นะฮะ แล้วก็เป็น56ครับ แล้วก็เป็น53นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปเช็คผลดูนะครับงวดที่1บวกงวดที่2ไปหาผลงวดที่3นี่นะฮะ ชุดนี้ก็คืองวดประจำวันที่16เดือน8ฮะบวกกับ1เดือน9นะครับไปหาผลงวดประจำวันที่16เดือน9นะฮะ16เดือน9เลขที่ออกก็คือ074 646แล้วก็58นะครับไปดู ผลการออกรางวัลก็คือตัวที่เข้าคือตัวนี้ฮะ46ครับ อันนี้ไปเข้าเลขบนนะฮะ มันจะสลับกันเลยฮะสูตรนี้นะฮะ ได้แล้วนะครับงวดประจำวันที่16เดือน9เราไปหาวันที่1เดือน10เลยครับ เดี๋ยวเราเอาสูตรไปดูนิดนึงนะครับนี่นะเราจะได้ทำตามสูตรจะได้ไม่ต้องไปอ่านข้อมูลนะไปดูตามเส้นที่ขีดได้เลยนะครับก็คือหลัก หน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับบวกกันนี่นะฮะแล้วเราก็จะไปบวกกับหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2ของงวดที่2 สองชุดนี้บวกกันแล้ว ก็ไปวางที่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะฮะ นี่นะครับ เป็น1บวก1ได้2บวกกับ5ได้7ครับ วางที่7เลยครับ7แล้วก็บวกอีก7แต้มนะฮะตามสูตรคงที่นะฮะบวกในคงที่7นะครับเป็น4 14นะครับวางที่4นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะจับคู่ชุดนี้เลยครับ จับคู่นะครับก็จะได้นะฮะ77ชุดที่1นะฮะชุดที่2นี่ก็74ครับ74นะฮะแล้วก็87ครับ แล้วก็84นะฮะ เราก็มาตรวจสอบผลกันนะครับงวดที่1บวกงวดที่2มาหาผลงวดที่3นะฮะงวดที่3ก็คืองวดวันที่1เดือน10นะเลขที่ออกก็คือ876 978ครับไปดูที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นนี่นะครับ สองตัวท้ายอยู่ที่77นะมันเข้าที่77ครับ เลขบนฮะ แล้วก็ยังเข้าที่87 87เนี่ย เลขที่ออกก็คือ78นะฮะ มันเข้ากลับกันนะตัวนี้นะฮะแต่มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะชุดนี้นะฮะ ตัวนี้ล่างนะฮะ77นี่ล่างนะครับชุดนี้บนนะฮะ87นี่บนนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างชุดนี้นะครับ ไปต่อครับ งวดที่1บวกงวดที่2ต่อเลยครับ งวดที่1ก็คืองวดประจำวันที่16เดือน9ในงวดที่1นะฮะ หลักหน่วยบน หลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกับหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2ครับแล้วก็บวกกับร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2งวดต่อไปนะครับงวดที่2นี่นะฮะ เสร็จแล้ววางที่หลักหน่วยครับ 0บวกกับ1ได้1ครับ1บวกกับ5ได้6ครับวางที่6เลยครับแล้วก็บวกต่ออีก7แต้มได้คงที่ครับเป็น3นะฮะ เป็น6กับ3ชุดนี้เสร็จแล้วจับคู่เลยครับ จับคู่ชุดนี้นะครับมันก็จะเป็นฮะ96ครับ แล้วก็93ครับ แล้วก็06ครับ นะแล้วก็03ครับ สูตรนี้ก็เป็นต้นคิดมาจากแอดเองนะครับเป็น ผู้คิดค้นนะฮะ มันอาจจะ ยุ่งยากสับสนกันสักหน่อยนะฮะแต่ผลมันหวังผลได้เลยนะครับ059 696ครับงวดประจำวันที่16เดือน10เนี่ยผลการออก เลข3ตัวบนก็คือ696และก็61เลขล่างครับอันที่เข้าที่96ครับ ชุดบนนะฮะ96ครับ เข้าบนนะฮะสำหรับงวดประจำวันที่16เดือน10ต่อเลยครับ เข้ามาหลายๆงวดเลย รู้สึกว่ายาวเลยนะฮะ เดินดีเลยนะครับเป็น หลัก หน่วยของ3ชนะครั้งที่1บวกกับ13ชนะครั้งที่2ของงวดที่1ครับไปบวกกับงวดที่2หลักร้อย3ชนะครั้งที่2นี่นะฮะแล้วเราก็จะ วางที่หลักหน่วยครับชุดนี้ครับ วางที่หลักหน่วยนะฮะ3บวกกับ3ได้6ครับ6บวกกับ5ได้11วางที่1นะครับบวกต่ออีก7แต้มครับเป็น8นะฮะ บวกคงที่7นะครับ จะได้นะฮะ แล้วก็จับคู่เลยครับ เมื่อได้ ครบหน่วยกับ10แล้วจับคู่กันนะฮะก็จะเป็น ชุดนี้เลยครับ81ครับ88นะ91ฮะ แล้วก็98ครับ แล้วก็ไปดูผลการออกนะฮะ ก็คืองวดที่1บวกงวดที่2ไปดูผลของงวดที่3งวดที่3อันนี้นะครับ ก็คืองวดประจำวันที่1เดือน11งวดที่ผ่านมาเลยนะฮะเราใช้เลขหลักเลขของงวดที่1เดือน10บวกกับ16เดือน10ไปหาผล1เดือน11นะ1เดือน11เลขที่ออก3เลขที่ออกนะแล้ววันที่1เลยฮะ3 4 5 8 9 8 2ตัวท้ายอยู่ที่87ไปดูผลก็คือ ชุดนี้ครับ นี่ฮะ98นะครับชุดนี้มันจะเข้าตรงๆด้วยนะฮะ98นะฮะ นี่นะครับ98นะครับ เมื่อได้ครบแล้ว งวดต่อไปเลยครับ งวดประจำวันที่16เดือน11จะมาตัวไหนครับงวดที่เราต้องการหานี่แหละครับก็คือเลขหลักร้อยหลักหน่วยบน หน่วยของ หน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1ของงวดที่1นะฮะแล้วก็บวกกับ10 3ตัวหน้าครั้งที่2ของงวดที่1ครับมาบวกกับงวดที่2หลักร้อย ของงวดที่2นะครับ ชุดนี้บวกเสร็จแล้วไปวางที่หลักหน่วยนะครับ ก็คือ5บวกกับ3ได้8ครับ8บวกกับ3ได้11ครับ11วางที่1เลยครับ แล้วก็บวกคงที่7นะฮะมันก็จะเป็น8ครับ ได้1กับ8นะฮะแล้วก็จับคู่กันเลยครับ งวดประจำวันที่16นะฮะ งวดนี้เลยครับมาตัวไหนครับลองจับคู่ดูนะครับก็เป็น91ฮะ98ครับ แล้วก็01ฮะ แล้วก็08ครับ นี่เลยครับงวดประจำวันที่16เดือน11ครับ11เดือน16เดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับผลการคำนวณได้นะครับก็คือ ดูชัดนะฮะ ผลการคำนวณมันอยู่ที่91 98 01แล้วก็08ครับ งวดประจำวันที่16พฤศ จิ กายน68ครับ บันทึกจากช่องส่องหวยนะฮะ ครับช่องส่องหวยบันทึกให้นี่นะฮะก็นี่นะครับชุดนี้ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับก็ หลายๆสำนักก็จะให้กันมาเยอะเหมือนกันนะฮะ โดยเฉพาะงวดนี้นี่เขาก็จะเน้นไปที่ หลัก9แล้วก็0นะ ฮะ เลขดังเลยนะฮะ98แล้วก็0นี่ฮะ8จะมาอีกงวดไหมลองไปตามดูกันนะฮะแต่เขาก็จะบอกว่า0นี่อาจจะมาล่างมาบนจะมาหรือเปล่าล่ะงวดนี้นะฮะหลายสูตรก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็หลัก9นี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นในงวดนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูชุดเต็มๆกันเลยนะครับว่า สูตรนี้มันเข้ามากี่งวดแล้วเนี่ยนะฮะ เป็นสูตรข้ามงวดนะฮะ ก่อนที่จะพบกับชุด3ตัวเลยแล้วก็ดู ชุด2ตัวให้ จุใจไปก่อนนะฮะเพื่อจะไป ซื้อลอตเตอรี่ก่อนที่จะหมดแผงนี่นะฮะงวดที่แล้ว ก็รู้สึกว่าจะหมดเร็วเหมือนกันนะฮะ หาไม่ได้เลยนะตัวเลขที่ออกกันนะฮะ เพราะว่าช่องส่องหวยนี่ก็ชนกันมาเยอะเหลือเกินนะฮะหลายชุดเหลือเกินนะครับ แต่งวดนี้ก็มีตัวชนกันหลายชุดเหมือนกันนะ ดูนะครับว่าชุดนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวดูให้เต็มๆเลยนะฮะ นี่ครับ ดูให้เต็มๆให้ชัดๆนะฮะนี่ฮะ ก็ตามนี้นะครับสำหรับการ คำนวณนะฮะสูตรแต่ละสูตรนี้นะฮะเส้นทางของมันก็จะมีเส้นทางอยู่บนนั้นอยู่นะฮะ อยู่ที่ว่า ตัวเลข ของการออกรางวัลเนี่ยมันจะไปลงที่สูตรไหนนะฮะ นี่นะครับสูตรนี้ก็ดูนะฮะตั้งแต่31นี่นะฮะ4 6 7 7 7 8นะฮะ87เนี่ยนะฮะ96และงวดที่ผ่านมาใน98มันกี่งวดแล้วครับ1 2 3 4 5งวดนะงวดนี้งวดที่6ครับลองมาลุ้นกันดูนะครับเลขนี้นะฮะมันก็มีโอกาสได้ลุ้น 50-50 เลยนะฮะ ก็จะบอกว่า 70-80% มันก็เป็นไปได้นะฮะ แต่ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับถ้าชอบก็ตามไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางเอาไปเทียบกับข้อมูลอื่นๆดูนะฮะเพราะสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่แปลกใหม่มาที่ว่าท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเนี่ยนะฮะก็เป็นที่นี่ทีเดียวนี่นะฮะที่จะเอามา คำนวณแบบนี้นะฮะเพราะว่าแอดก็เป็นคนคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ตามนี้นะครับพิจารณากันดูนะครับพิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอในท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ